จับเทรนด์ลงทุนปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร หุ้นแบบไหนที่น่าสนใจและควรมีติดพอร์ต วันนี้ฉัตรจะนำข้อมูลจากนักลงทุนชั้นนำมาสรุปให้ฟังกันครับ
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต
ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน โลกแห่งการทำงานจะก้าวหน้าไปเท่าไหร่ แต่หนึ่งทักษะที่ยังคงความสำคัญอยู่เสมอ คือทักษะแห่งการนำเสนอ แต่คนทำงานไม่น้อยกลับเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ ไม่มีความมั่นใจถ่ายทอดเรื่องราวไม่ได้ตามที่ต้องการ การเล่าเรื่องไม่น่าดึงดูด หากคุณเป็นหัวหน้างานเป็น team lead หรือเป็นผู้นำองค์กรที่ต้องการจะพัฒนาทักษะแห่งการเล่าเรื่องให้ตรงใจผู้ฟังนะครับ มาร่วมเรียนรู้ทักษะนี้ไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะ ในคอร์สแบบ On-site Business Storytelling for Leaders เพิ่มคุณค่าให้เรื่องเล่าด้วยศาสตร์แห่งการเล่าเรื่อง รับเพียง ยี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ สามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ mission to the moon dot co หรือ ไลน์ Official at mission to the moon
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission Invest อยู่กับผมฉัตรภูริวัฒน์ครับ ใน อี พี นี้ก็เป็นตอนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ วันนี้ฉัตรก็เลยจะมาอัปเดตเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ฉัตรเนี่ยได้ไปร่วมงาน Follow the Future กับ Trader Kp มาครับ ซึ่งเป็นงานอัปเดตเทรนด์ธุรกิจและก็การลงทุนนะครับ ที่มี ซี อี โอ สายเทค นักลงทุน หุ้นนอก และก็หุ้นในประเทศนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์การลงทุนระดับประเทศเนี่ยมาแชร์ความรู้กันจะมีข้อมูลการลงทุนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการลงทุนที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยสนใจในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่ก็คือการจับจองเข้าไปลงทุนใน Early Stage ของบริษัทต่างๆนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือการเข้าไปลงทุนก่อนที่บริษัทจะได้รับความสนใจจากคนทั่วไป และถ้าอยากได้ผลตอบแทนที่เติบโตนะครับ กลุ่มเทคเนี่ยหุ้นเทคนะครับ หรือว่าธีมพลังงานสะอาดเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ควรมีติดพอร์ตไว้เลยครับ มาดูอันแรกกันครับ Electric Vehicle นะครับ หรือว่า อี วี นะครับ ตั้งแต่เปิดปีมานี้เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ากระแสของรถ อี วี เนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีแบรนด์ทั้งยักษ์ใหญ่แล้วก็หน้าใหม่เนี่ยได้เปิดตัวกันมากมายเลยทีเดียวครับ เพราะนอกจากจะช่วยลดมลพิษทางอากาศแล้วเนี่ยยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับ แต่หลายคนเนี่ยก็ยังชั่งใจใช่ไหมครับ เพราะค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับแต่ว่าเรามาดูสถิติที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ สถิติการจองซื้อรถยนต์ในงาน Motor Expo เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ Toyota ครับ อันดับสองคือ Honda และอันดับสามเนี่ยคือ Isuzu ครับ แต่สถิติปีล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ในปี สองพัน ยี่สิบสาม อันดับหนึ่งกับสองเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่อันดับสามเนี่ยกลายเป็น บี วาย ดี ไปซะแล้วนะครับ ก็เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง และจาก สิบ อันดับแรกนะครับ ที่คนจองเข้ามามากที่สุดเนี่ย แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าติดไปแล้วถึง สี่ อันดับนะครับ ถ้ารวมแบรนด์ไฮบริดด้วยที่มีทั้งรถยนต์น้ำมันนะครับ แล้วก็หันมาทำรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเกิน สี่ แบรนด์เลยนะครับ ที่ติดอันดับที่จองรถมากที่สุดนะครับ และส่วนแบ่งตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าจากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่มีจำนวน สองหมื่นแปดร้อยสิบหก คันเนี่ย โตขึ้นมาเป็น แปดหมื่นเก้าพันสามสิบเอ็ด คันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม หรือเรียกได้ว่าโตขึ้นมาเนี่ย สามร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าคนไทยเนี่ยหันมาให้ความนิยมกับรถ อี วี เนี่ยมากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ในปัจจุบันครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังมองว่าแบตเตอรี่เนี่ยยังแพงมากอยู่นะครับ แต่ในอนาคตครับแนวโน้มของราคาแบตเตอรี่นั้นเนี่ยก็จะถูกลงอย่างมากแน่นอน Infrastructure ต่างๆนะครับก็จะเน้นมาที่พลังงานสะอาดมากขึ้น แบตเตอรี่ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องจอดชาร์จเลยก็ได้นะครับ แค่เราเนี่ยเข้าไปยังจุดเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ swap ออกไปได้เลยครับ โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆเหมือนกันนะครับ และเรื่อง range ครับ หรือว่าระยะทางนะครับ ก็สามารถขับได้ไกลขึ้นนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะมีให้เห็นบ้างแล้วนะครับ ว่าบางแบรนด์นั้นเนี่ยการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งชาร์จเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรเลย ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกติของรถไฟฟ้าไปเลยครับ การลงทุนหรือว่าหาหุ้นที่น่าสนใจในกลุ่มนี้นะครับ อาจจะมองที่แบรนด์ที่มีศักยภาพโดดเด่นนะครับ ทั้งเรื่องมาตรฐานการผลิตเทคโนโลยีของรถนะครับ หรือว่าบริการหลังการขายเนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับ และมองข้อได้เปรียบเฉพาะด้วยนะครับ ที่คู่แข่งเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ อุตสาหกรรม อี วี เนี่ยเรายังมองไม่ออกหรอกครับว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะ มันยังเป็นเกมยาวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะลงทุนในกลุ่มนี้ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ อีกแง่มุมหนึ่งครับ การลงทุนในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ อี วี เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเช่นกัน เช่น บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ อี วี นะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ อี วี เป็นต้น ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็น่าที่จะไปลงทุนเช่นกันนะครับ ต่อมาครับ Artificial Intelligence นะครับ หรือว่า เอ ไอ นั่นเอง เรื่องของ Deep Tech เนี่ยก็จะได้รับความสนใจแล้วก็มีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น OpenAI หากสงสัยว่า Deep Tech เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Deep Tech เนี่ยเป็นเทคโนโลยีระดับสูงนะครับ ที่มีความซับซ้อนเชิงลึกผ่านการค้นคว้าวิจัยนะครับ แล้วก็คิดค้นขึ้นมาใหม่จากนวัตกรรมเชิงวิศวกรรม แล้วก็วิทยาศาสตร์ครับ Deep Tech เนี่ยเป็นแนวทางใหม่ที่จะสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับ มันคือนวัตกรรมหลังยุคดิจิทัลนะครับ หรือว่า Post Digital Innovation นั่นเอง ที่สิ่งที่ล้ำหน้ากว่า สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยจะเกิดขึ้นครับ ฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับ และสิ่งแรกที่สำคัญมากนะครับสำหรับองค์กรหรือว่าธุรกิจนะครับจะต้องทำความเข้าใจกับ Deep Tech เนี่ยก็คือ Deep Tech เนี่ยมันจะเป็นรากฐานใหม่ของการสร้างนวัตกรรม ที่จะมาลดความเสี่ยงให้น้อยลงครับ จากอดีตที่การสร้างนวัตกรรมเนี่ยจะต้องอาศัยระยะเวลา อาศัยขั้นตอนที่หลากหลายใช่ไหมครับ แต่ว่า Deep Tech เนี่ยจะมาทำให้การสร้างนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ยากและก็น่ากลัวอีกต่อไปครับ Deep Tech เนี่ยจะเข้ามาช่วยลดคนกลางลงไปนะครับ มีส่วนสำคัญในหลายด้านนะครับ เช่น Healthcare นะครับ ที่จะใช้ เอ ไอ เนี่ยประเมินร่างกายของผู้ป่วย แล้วก็เลือกแนวทางการรักษา หรือว่าจะมีการผ่าตัดผ่านทางไกลก็ทำได้นะครับ โดยคุณหมอเนี่ยอาจจะอยู่อีกซีกโลกหนึ่งเลยนะครับ และการตรวจรักษาหรือว่าการป้องกันโรคเนี่ยก็สามารถที่จะเอายีนเนี่ยไปตรวจนะครับ เอาเลือดไปตรวจแล้วดูความเสี่ยงโรคต่างๆ ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ มียาเฉพาะโรคนั้นๆนะครับ การตรวจรักษามะเร็งเนี่ยอาจจะตรวจเจอตั้งแต่มะเร็งเนี่ยมีเซลล์เดียวเลยนะครับ ก็จะทำให้การป้องกันการรักษาพัฒนานะครับ ดีขึ้นอย่างมาก แล้วก็จะช่วยรักษาชีวิตของผู้คนเนี่ยได้มากมายขึ้นเลยครับ ต่อมาครับทางการเกษตร ทางการเกษตรเนี่ยก็เริ่มใช้ เอ ไอ เข้ามาแล้วนะครับ โดยใช้ เอ ไอ เนี่ยในการฆ่าวัชพืชโดยใช้หุ่นยนต์ครับ และหุ่นยนต์ที่ว่าเนี่ยมันกำจัดวัชพืชอย่างไรนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็คือใช้ระบบ จี พี เอส นะครับระบุว่าตรงไหนเนี่ยคือทุ่งนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยวิ่งไปในทุ่งนะครับ ไม่ออกนอกอาณาเขตนั่นเอง และระหว่างที่มันวิ่งไปเนี่ย เอ ไอ ก็จะระบุตำแหน่งของวัชพืชที่อยู่ใต้ท้องรถในทุ่งที่มันวิ่งผ่านนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีที่ใช้อันนี้เนี่ยมันก็คือ Face Recognition นั่นเองนะครับ แต่ว่าใช้ตรวจจับวัชพืชแทนครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของ อี เอส จี ครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ทุกบริษัทเนี่ยจะต้องทำ อี เอส จี ครับ อี เอส จี เนี่ยเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งย่อมาจาก Environment Social แล้วก็ Governance นะครับ ปัจจุบันเนี่ย อี เอส จี เนี่ยได้รับความนิยมจากนักลงทุนทั่วโลกนะครับ เนื่องจากเป็นแนวคิดที่นักลงทุนเนี่ยใช้ประกอบการพิจารณาการลงทุน โดยจะให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจที่คำนึงถึงความรับผิดชอบ สาม ด้านนะครับ ก็คือสิ่งแวดล้อม environment สังคม social นะครับ แล้วก็การกำกับดูแลหรือว่า governance นั่นเองนะครับ โดย environment เนี่ยก็เป็นหลักเกณฑ์ที่คำนึงถึงในด้านของความรับผิดชอบของบริษัทต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ Social เป็นหลักเกณฑ์ที่ใช้วัดว่าบริษัทเนี่ยมีการจัดการความสัมพันธ์ แล้วก็การสื่อสารกับลูกจ้างนะครับ ซัพพลายเออร์ ลูกค้าหรือว่าผู้มีส่วนได้เสียนะครับ หรือว่า stakeholder นั่นเองนะครับ และ governance เนี่ยก็เป็นหลักการที่ใช้วัดว่าบริษัทเนี่ยมีการจัดการบริหารความสัมพันธ์ในเชิงของการกำกับดูแลอย่างไร เพื่อการบริการการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสนะครับ ตรวจสอบได้ แล้วก็คำนึงถึงผู้ที่มีส่วนได้เสียครับ ทั้งนี้ครับแนวคิด อี เอส จี เนี่ยช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ธุรกิจนะครับ ด้วยการสะท้อนบทบาทความรับผิดชอบของธุรกิจที่มีต่อผู้มีส่วนได้เสียนะครับ และการนำเสนอผลการดำเนินงานในการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนครับ อี เอส จี เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ถ้าไม่ทำเนี่ยจะถูกฟ้องจากสิ่งแวดล้อมนะครับ พูดให้เห็นภาพก็คือถ้าเจ้าของธุรกิจเนี่ยหรือว่าเจ้าของกิจการ แล้วคุณไม่ทำ อี เอส จี เนี่ยคุณอาจจะถูกเมินจากคู่ค้า หรือว่าแบงค์เนี่ยอาจจะไม่ปล่อยกู้นะครับ นักลงทุนเนี่ยไม่อยากมาลงทุน เงินทุนก็จะน้อยลง การหาเงินทุนเนี่ยก็ยากขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้จริงเลยนะครับ ต่อมาครับเรามาดู Outlook ปี สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างครับ คาดการณ์ว่าดอกเบี้ยในปีนี้นะครับจะเป็นขาลงอย่างแน่นอนนะครับ เศรษฐกิจเนี่ยผิดคาดครับ NASDAQ ไต้หวันเกาหลีโตดีนะครับ แต่ว่าตลาดไทยจีนเนี่ยโตต่ำกว่าคาดครับ เพราะว่ามีปัญหาทางด้านนโยบายนะครับ ทางเลือกในการลงทุนนะครับ ทองคำ บิตคอยน์เนี่ยเป็นการลงทุนที่น่าสนใจนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ยิวดีมาก แต่ว่าก็ต้องระวังความเสี่ยงเช่นกันครับ คาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะดีกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะเป็นปีที่หนักหนาสาหัสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์การลงทุนควรมอง สอง ปีเป็นหลักนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปนี้นะครับ คาดการณ์ว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มลดลงนะครับ และคาดว่าสิ้นปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วควรจะลงไปอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดหุ้นจะดีมากเมื่อดอกเบี้ยเนี่ยลงไปต่ำสุด แต่เมื่อมันยังลงไม่สุดนะครับ จึงไม่ได้เป็นผลดีต่อหุ้นมากนักนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องลองเอาข้อมูลตรงนี้ไปวิเคราะห์ไปพิจารณากันต่อนะครับ ต่อมาครับ คุณทิวาชินธาดาพงศ์นะครับ หรือว่าเซียนมี่นะครับ ได้ให้ข้อคิดสำคัญเอาไว้ครับว่าการเลือกหุ้นเนี่ยสามารถมองภาพเป็นสองอย่างนี้ได้ครับหนึ่งเลยคืออุตสาหกรรมที่อยู่ในช่วงเติบโตสูงนะครับ และก็สองครับอุตสาหกรรมที่อยู่ในตลาดขนาดใหญ่นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าตลาดอสังหาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นผู้ชนะเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่ทุกคอนโดนะครับจะต้องมีลิฟต์ครับ ถ้างั้นเนี่ยเราลองไปดูหุ้นลิฟต์กันดูไหมครับ อ่า เป็นมุมมองที่ดีใช่ไหมครับ ผมชอบเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเรื่องง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วแต่อาจจะมองข้ามไป หรือบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตในมุมนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราลองมาสังเกตสิ่งรอบตัวโดยใช้จินตนาการนะครับ เรามักจะเห็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันไปได้อีกมากมายเลย นั่นแหละครับ มันคือโอกาสในการลงทุนครับ ซึ่งก็พอได้ฟังเรื่องนี้เนี่ย เอ้ย มันก็เปิดมุมมองใหม่ๆให้ผมด้วยเช่นกันนะครับ และอีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าสนใจครับ คือในอีก สิบ ปีข้างหน้า ผู้หญิงจะรวยขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เนี่ยเป็นสถิติที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆครับ เพราะฉะนั้นให้ดูอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงครับ ยิ่งถ้าคุณรู้ว่าผู้หญิงคิดอย่างไร ทำอย่างไร ตัดสินใจอย่างไรหรือว่าเลือกซื้อของแบบไหนนะครับ คุณจะหาหุ้นตัวถัดไปเจออย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณงาน Follow the Future by Trader Kp ด้วยครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะนำมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ฟังที่สนใจเรื่องของการลงทุนอีกนะครับ เผื่อใครเนี่ยอยากจะไปรับบรรยากาศ รับความรู้ดีๆ แล้วก็connection จากเหล่านักลงทุนมากมายนะครับ รับรองว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างแน่นอน และก่อนจากกันไปครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกับฉัตรได้ใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club ราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท สิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิก กดสมัครอ่านรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต